ตั้งแต่แรกเลย ไม่ต้องซื้ออย่างเลขว่าดอก
เปิบพิสดาร
บ่ต้องไปแล้วนะ
กินข้าวปุ้นกับก้อยครับ
อีกแล้ว
เบิ่งหน้าผู้กินครับ
นี่
มีใครกล้ากินจังซี่บ่
มีผู้ใดกล้ากินจังซี่บ่
บ่ คุ้มเขาไปเสียนอยู่มื้อแล้ว เฮ็ดงานอยู่ว่าอยู่สถานการณ์นะ เขาไปคุ้มขายให้เองด้วย
เอาเด้อ เด้อ เด้อ เอาเด้อ เด้อ
ฉันอะไรก็หาเขาไปซื้อของแล้วคุ้มขายให้มาเยอะนะ ไม่ได้เขาไปซื้อของ เขาไปขายเลขนะ
ข้าวปุ้นกับก้อย
เขาไปขายเลข
โรงแรมไม่หายบ่เห็น
ต้องมาขายให้มันคือจะโอ้ว่าครับ
จ่ายลอตเตอรี่
เอาครับ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
ไปท่านคนยืมเงินไงแล้วสิ้นปีก็ได้สัก
เจ๋งไหน
ให้เราเป็นเด็ก ลอตเตอรี่ฟังแล้ว
เอาอีกคำ อีกคำ
รสชาติในฝันเลย
รสชาติเหมือนในฝันนะ อูมามิ
ว่าจะบ่ถึกว่ะ
คันมาได้เขาของน้ำยังกินห้องอยู่นี่
บ่ขายหรอก
โอ้ ฟิน ฟิน เบิ่งหน้า ฟิน ฟิน
ออกวันละเลขกันนะ ไปว่าอยู่
38
เลยบ่
38
ดังมาวันนั้นก็บ่ออกนะ
แล้วมึงบ่ เดี๋ยวแล้วมึงด้วย
โอ้ย เอา บ่กล้า บ่กล้า ผมบ่กล้า
เราจะหยุดบ่ได้
ผมบ่กล้า
เจ๊งแล้วนั่นน่ะ
ว่าเบิ่งไว้คลิปหน้า
ที่แรกผมคิดว่าเพิ่นว่าเฮาบ่กล้าเด้
เขาวางสิ
โอ้ มันใจเด็กมา มา มา เด็กมา
เอ้ย
แสดงว่าผู้เฒ่าตัวเฮา
เอาไปปล่อยกันรอระวัง
เนี่ย มาเนี่ย
พักหน่อยพอดี
เสียผู้เฒ่านะ
2 ชั่วโมงแล้วล่ะ
โอ้โห เส้นนึกว่าเย็นตาโฟครับ
พระยอดนั่นน่ะ เขาไปถวายกันแล้ว
โอ้ย กินคำเดียวเป็น
โอ้ย
พากันไปลองเบิ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผมก็เพิ่งเคยพ้อนี่ล่ะ ข้าวปุ้นกับก้อยนี่
สามบ่ย้ายน่ะ
เห็นเกียวอยู่ด้าน
เอาไปทำนี่กัน